สวัสดีครับ พามาดูรถนะครับ สวัสดี FC นันทวันทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูรถไฟรถนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อกี้ฝนตก อันนี้ไฟเวลาเราเก็บจอนะครับ
เอาไว้เก็บงานครับ
เอาไว้เก็บงานกลางคืนนะครับ
เวลาออกงานออนทัวร์
สวยไหมครับ สวยไหมครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกไปปล่อย
เปิดไฟมาสะท้อนหรือเปล่า
ไหนไฟหมาก
เนี่ยไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวสะท้อนอยู่ครับ สว่างทุกดวง ฝนตกนะครับ เมื่อกี้รอให้เฮียหยุดไลฟ์ก่อนผมถึงมาไลฟ์ นี่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าจะมีเป็นไฟสีฟ้านะครับ ไฟหลีหรือไฟอะไรนี่แหละ
ไฟรีไฟรีไฟฟ้า
ไฟหลีเนาะ
ไฟรีสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
หลังคาเป็นอันนี้นะครับ
ไฟสีเขียว
หลังคาเป็นสีเขียวนะครับ
สามารถฐานของรถบรรทุก
ครับเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ ตอนกลางคืนสวยมากนะครับ ไฟผ่าหมากมันเนี่ย ฝนตกนะครับ ฝนตกต้องกางร่มนะนี่ อันนี้เวลามีไฟสปอตไลท์ส่องนะครับ มีไฟสปอตไลท์ส่องเวลาเราเก็บของตอนกลางคืนนะครับ สะดวกสบายกว่าเดิมนะครับ
มองเห็นชัด
ให้ดูมุมกว้างๆนะครับ นะครับ ปิด กระพริบด้วยครับกระพริบด้วย เมื่อกี้เฮียไลฟ์อยู่ได้วิ่งเลยฝนตกนะครับ แต่ตอนนี้หยุดแล้วแต่ยังลงเม็ดนิดๆนะ พามาดูไฟช่วงกลางคืนนะครับ สวยไหมครับ สวยอยู่เนาะ สว่างนะครับ สว่างโล่เลย เดินดูรอบๆนะครับ แอร์เย็นไหม โชเฟอร์ แอร์เย็นแล้วบ่ นะครับพามาเดินดูรอบๆนะครับฝนตกนะครับ จะให้ดู
ไม่เป็นกลางร่ม ยาไหมล่ะ
เนี่ยเดินดูมุมไกลๆหน่อย ครับจะให้ดูมุมไกลๆนะครับ
ตอนไล่มันจะจ้า
ภาพ ข้างในมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นพาดูขึ้นข้างบน พี่แปะส่งอันนี้ให้ผมหน่อย พาขึ้นไปดูบนรถนะครับสวยนะครับ
เพื่อ FC ครับ
วางลื่นเด้อ
เพื่อ FC ครับเนี่ยเพื่อ FC นะเนี่ย ดู
สีใหม่มันลื่น
เพื่อ FC โดยตรงเลยครับ
ข้างในก็สว่างนะครับจะติดไฟ ครับ ติดหนึ่งหลอด สองหลอดครับสองหลอดแล้ว สามหลอด สี่หลอดครับสี่หลอด ข้างในเป็นโทนสีชมพูเป็นสีชมพูนะครับติดไฟสี่หลอดนะข้างใน ชอบสีนี้มากค่ะครับผม สวยมากครับโดยเฉพาะ โดน เปิดไฟรอบคันนี้สวย นะครับภายในครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เฮ้ เดี๋ยวลงไปก่อน
ฝนก็ตก สุดยอดครับเอ็ดเสือโดดเลยตีลังกา
พาเดินดูอีกสักรอบนะครับขอล่มหน่อย พาเดินดูอีกสักรอบ ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว ไหนๆก็รอแล้วครับ ไหนๆก็รอแล้วว่าจะถ่ายให้ดูสัญญาไว้แล้วก็ต้องทำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม เดี๋ยวจะพาไปดูไฟใต้ท้อง เป็นสีเขียวนะครับ นะครับ ใต้ท้องใส่เป็นสีเขียว ใส่เป็นสีเขียวนะครับ สี่หลอดนะครับสี่หลอด สี่หลอด ฝั่งละสี่หลอดนะครับ ฝั่งละสี่หลอดสวยนะครับ ให้ดูมุมกว้างๆมันสวยนะครับสวยมาก นะครับ ตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้นะครับรถหน่วยนันทวันเรานะครับ955นะครับ955ฝนตกเฉยเลย ไฟสว่างมากครับเวลาเราไป on tour อย่างเงี้ยเก็บของตอนกลางคืนอย่างเงี้ยสะดวกสบายกว่าเก่านะครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพี่ลุงถังซิ่งด้วยนะครับ ครับเดินเดินดูรอบๆก่อนครับ สวัสดี FC นันทวันทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ค่อยสะดวกนะฮะฝนตกนะครับฝนตก เนี่ยข้างหลังก็สว่างมากครับสว่างมาก มีไฟอะไรโชว์อยู่ไหม
แค่นี้แหละ
บอก
นี่แค่นี้พอแล้ว
อ๋อแค่นี้ก็สวยแล้วเนาะ
แล้ว
ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งหน้าครับตรงหัวหมวกนะครับ ใต้หมูหัวหมวกจะติด ไฟเป็นโทนสีชมพู อยู่หลอดหนึ่งนะครับนี่ครับข้างหน้านี่ครับ
ใส่ไฟสีชมพูสองหลอดข้างบนด้านในตรง
บอก
หมวก
ข้างบนตรงหมวก
หลอดสีชมพูสองหลอด
สองหลอดนะครับ ตรงข้างหน้านี่
ให้มันสะท้อนกับสีขาว
อันนี้หลอดหนึ่ง
หลอดสองหลอดสองหลอด
ข้างล่างหลอด
ตรงอินเตอร์หลอดหนึ่งแล้วก็ข้างล่างหลอดหนึ่ง
อ๋อ
ตรงอินเตอร์ให้
ครับครับ
มองดูจะได้สวย
มุมกว้างๆครับ มืดนะครับฝนตกด้วยทุลักทุเลมากกลางร่มนะนี่ ฝนฟ้าไม่เป็นใจก็อย่างนี้แหละครับ ดูกันคร่าวๆนะครับ เผื่อ FC ท่านใดคิดถึงนะครับ
ดูรถไปก่อนช่วงนี้
ดูรถไปก่อนนะครับช่วงนี้ดูรถไปก่อน
สถานการณ์ดีแล้วรับรองสนุก
ขอบคุณ200ดาวนะครับขอบคุณ200ดาว ลองปิดไฟไอ้สว่างสว่างนี่พี่ลองปิดดูดิมันจะเป็นยังไง
หมดไหม
จะลองให้ปิดสปอตไลท์ดูครับจะเป็นยังไงนะครับ จะมืดไหม ลองปิดสปอตไลท์ดูนะครับ โอ้สวยอยู่ นะครับจะ ปิดสปอตไลท์ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับ โอเคนะครับคงได้เห็นหน้าค่าตาตอน เปิดไฟแล้วนะครับผม กี่นาทีแล้วนี่
สตาร์ทติดไปด้วย
อ๋อนี่ไฟครับโชว์หน่อยมีไฟอะไรโชว์ให้หมดเลย
นี่ไฟพามา
อันนี้ไฟผ่าหมากใช่ไหมพี่
ใช่ คือว่าไฟสัญญาณฉุกเฉินเวลารถเป็นไรนะ
อ๋อ
จะเปิดเรียกไฟพามา
ไฟผ่าหมากนะครับ
ไฟสัญญาณฉุกเฉินว่ารถเสียหรือรถอะไรเงี้ย ว่ารถเราก็ขับไปแล้วมีปัญหาเขาจะเปิดไฟตรงนี้เขาจะได้รู้ไงว่ารถคันนี้
อันนี้เป็นไฟผ่าหมากนะครับ
ไม่เป็นอะไร มาใช่
ข้าง
เป็นรถ หนังที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะเวลานี้
กล้าพูดได้เลยเป็นรถหนังที่สวยที่สุดนะครับ
กล้าพูดได้เลยครับ ในประเทศไทยเลยครับ
ในประเทศไทยเลยพี่แปะว่าอย่างนั้น
ไม่มีที่เอา12ล้อมาใช้ในการทำหนังครับ ครับมีคันเดียวครับในเมืองไทยครับ
อันนี้เราเปิดไฟผ่าหมาก
แต่ถ้า12 ล้อขนรถอย่างอื่นเชื่อครับขนของอย่างอื่นเชื่อแต่ว่ามาทำหนัง
นี่ข้างหลังนะครับดูไฟผ่าหมากข้างหลังครับ
มีนันทวันภาพยนตร์เจ้าเดียวครับ
สวยงามครับสวยงาม ผมชอบแต่ข้างหลังมันเป็นสีชมพูเนาะสวยดีอ่ะ
ครับที่ ใช่ใช่มันจะสะท้อนกันเลยชมพู
สะท้อนสีชมพูสะท้อนสวยมากครับ
สะท้อนสวย
ครับ
เวลาเราใช้ไฟว่าเวลาเก็บของคือมันจะได้สว่าง
เนาะ
พอเรามันก็ต้องใช้ไล่มาพอเราเอาของปุ๊บมันก็จะบังมันจะไล่มาเรื่อยๆมันก็จะสว่างอยู่ตลอด
สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ตอนนี้เราปิดสปอตไลท์นะครับแต่เปิดไฟผ่าหมากนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเก็บของขึ้นรถนะครับ ไม่รู้วันไหนเนาะพี่แป๊ะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ
ก่อนที่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าช่วงตุลาที่เรามีงานเมืองกาญนะครับช่วงนั้นแหละ
อ๋อ
ถ้าออกได้ก็ก่อน2 วันครับจะบอก จะมีการขึ้นของ
สวยมากครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้พี่ปืดเอารถไปเก็บแล้วให้ดูเพียงแค่นี้นะครับฝนตกนะครับฝนตกช่วงนี้ ผมยังกางร่มเลยครับผม นี่ครับโดยเฉพาะ ดีเจซาบะนี่สวยมากครับ
กลางคืนยังชัดเลย
ขนาดกลางคืนยังชัดนะครับ นี่ผมเปิดไฟใส่นี่ สวยงามครับสวยงาม โอเคครับผม เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สดไว้เพียง เท่านี้นะครับผม ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ก่อนจะไปสดครับฝนตกพอดี
ฝนตกครับฝนตกช่วงนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้พี่ปื๊ด เก็บนะครับเดี๋ยวให้พี่ปื๊ด เก็บรถแล้ว โอเคครับถอยเลยเก็บเลยจะเก็บไหน โอเคโอเคแค่นี้แหละ พี่แปะนอนหลับไหมเนาะได้รถสวยเอาวะ
ดีใจครับรถสวยมาก
พี่
ยอมรับเลย
บอกแกเก็บเลย ไหน ถ่ายหมดแล้วเดิน2 รอบ3 รอบแล้ว โอ้แฉะหมดแล้วนี่ มา โอเคครับโอเค ครับดูพอให้หายคิดถึงนะครับ หอมปากหอมคอพอ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ